รัฐมนตรีจะใครก็แล้วแต่ถ้าหัวไม่รอดเรือก็ไม่รอด แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าใครจะมีข้อบกพร่องบ้างใครจะมีอะไรไม่สมบูรณ์บ้างแต่ถ้านายใหญ่รอดท่านนายกรอดพวกเราก็รอดดังนั้นก็อยากจะให้ความมั่นใจท่านนายกนะครับว่าพวกเราจะต้องทำทุกอย่างให้รอดให้ได้ พวกเรา
เกือบลืมไปแล้วนะคะว่าจริงๆเนี่ย digital wallet เนี่ย ครั้งแรกเนี่ยจะแตะจะแจกเป็นคริปโตหรือว่า utility token ที่มีบล็อกเชนอยู่เบื้องหลัง วันก่อนพ่อนายกพูดขึ้นมาแล้วค่อยนึกขึ้นมาได้ค่ะเพราะว่าจนถึงปัจจุบันนี่ digital wallet นี่มันเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนหน้าตาแหล่งเงินวิธีการแอปพลิเคชันอะไรจนแทบจำเขาเดิมไม่ได้เลยค่ะ คุณทักษิณเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าท่านประธานเอ่อค่ะว่าที่มันผิดแผนเนี่ยเพราะว่าแบงก์ชาติบอกว่าทำไม่ได้ที่เคยคิดไว้ว่าไม่ต้องเตรียมเงินไว้ล่วงหน้าค่อยไปหาเงินมาใช้หนี้ทีหลังทำไม่ได้เพราะว่าติดพรบเงินตราก็เลยต้องพับแผน แจกเป็นเงินสดก็คืออย่าว่าแต่ดวงดาวเลยค่ะยอดมะพร้าวยังไปไม่ถึงเลยค่ะ แต่ท่านก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามค่ะ digital wallet ต้องเป็นกระเป๋าเงินคริปโตเท่านั้นไม่ใช่กระเป๋าเงินทั่วไปจึงมีไอเดียต่อเนื่องค่ะก็คือเรื่องของ stable coin ค่ะพอคิดดังไปหน่อยคุณแพทองธารก็เลยไปสั่งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะคะให้รับไอเดียนี้ไปศึกษา คุณทักษิณมักจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าเราต้องเพิ่มเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยไม่ต้องพิมพ์แบงค์ที่ไหนโดยการออก coin ก็คือ stable coin นะคะโดยมีบอนด์ของรัฐบาลค้ำประกันก็คือพันธบัตรรัฐบาลค้ำประกันนะคะเพื่อให้เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยปีนี้ สามจุดห้า แน่ๆปีหน้าสี่นะคะเจ็ดสิบเนี่ยต้องถึงห้าไม่งั้นเราจะด้อยกว่าประเทศอื่น พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยแบงก์กอดเอาไว้เฉยๆแล้วก็กินดอกเบี้ยต้องเอามาทำประโยชน์นะคะก็จะเอามาขายให้กับบุคคลทั่วๆไปอายุสั้นๆในรูปของเหรียญหรือคอยฟังแล้วก็ตอนแรกก็ยังงงๆแต่ว่าท่านรัฐมนตรีคลังก็ยังไปศึกษาเอามาจนได้ค่ะ บอกว่าจะออก investment token ออกมาก่อนแล้วก็ค่อยออกเอาโทเค็นมาค้ำพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ออกเป็น stable coin นะคะ สรุปโดยสั้นๆนะคะมันคือการ จะเพิ่มปริมาณเงินจากเดิมที่ให้แบงก์ชาติปริ้นเงินสู่กอง trust มิ้นเงินค่ะ เพราะว่าจะถ้าจะเพิ่มปริมาณเงินได้นี่มันต้องให้บุคคลที่สามนะคะซึ่งเช่นถ้าเกิดเอาแบงก์ชาติมาแบงก์ชาติซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยแล้วก็แทนที่จะปริ้นเงินให้ไป mint stable coin หรือว่าออก stable coin แทนเนี่ยแบบเนี้ยมันถึงจะเพิ่มปริมาณเงินหรือว่าเพิ่มสภาพคล่องได้แต่ที่ฉันคิดว่าแบงก์ชาติไม่ทำแน่นอนค่ะตอนนี้ ซี บี ดี ซี นี่ก็ว่าจะเลิกทำแล้วนะคะ ถ้ารัฐบาลต้องทำเนี่ยเราจะต้องกอง trust ตั้งตั้งกอง trust ขึ้นมากองหนึ่งนะคะ คือหลายคนก็พยายามตั้งคำถามว่าเอ๊ะเขาจะทำทำไม stable coin นะคะมันมันดูไม่น่าจะใช่นะไม่น่าจะ make sense ทำไมรัฐบาลถึงมีความคิดแบบนี้เขาจะหาเศษหาเลยกับโครงการนี้หรือเปล่า เขาจะทุจริตอะไรหรือเปล่าที่ฉันตอบได้เลยค่ะว่าคนที่คิดโครงการนี้ไม่ได้คิดที่จะโกงค่ะแค่กาว กาว มันต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนค่ะว่ามันจะทำไปทำไม ท่านบอกว่าจะเพิ่มสภาพคล่องเพิ่มปริมาณเงินในระบบมันเพิ่มก็เพิ่มได้อะเออมันแต่ว่ามันจะเพิ่มได้จริงๆก็เดี๋ยวเมื่อ stable coin เนี่ยมันใช้แทนเงินได้จริงๆ ปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีนี้เราคุยกันว่าเราจะมีโครงการ Digital Wallet มูลค่า ห้าแสนล้านบาทในไตรมาสสี่ของปีหกเจ็ดซึ่งจะกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศเคยมีมายกเว้นในช่วงวิกฤตซึ่งจะทำให้ จี ดี พี โต หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทางคลังเป็นคนแถลงนะคะ ส่วนเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยนะคะมีการประมาณการว่าเงินเฟ้ออาจจะเพิ่มประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดหก นะคะซึ่งก็ทำให้เงินเฟ้อในท้ายที่สุดเนี่ยขึ้นไปเกือบสามได้ มันจะเกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจลูกใหญ่ค่ะแบงก์ชาติเคยคาดว่า จี ดี พี อาจจะขึ้นไปถึง สามจุดแปด ถึง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า Digital Wallet เกิดขึ้นนะคะ คือถ้ามันโตดีขนาดนี้เศรษฐกิจมันร้อนแรงขนาดนี้แล้วแล้วแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยทำไมอะคะ ก็คือรัฐบาลก็ทำตัวเองแท้ๆค่ะก็คือด้วยความที่มันไม่แน่นอนเนี่ยเขาก็เลยไม่สามารถตัดสินใจทั้งที่ที่ แนวโน้มเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เห็นมาสักระยะแล้ว เพราะว่าท่านประธานลองดูจังหวะเวลาสิคะพอรัฐบาลเปลี่ยนมาแจกเงินสดปุ๊บเม็ดเงินจากห้าแสนล้านเหลือ หนึ่งจุดสี่ แสนล้าน แจกปลายเดือนกันยาหกเจ็ด สองอาทิตย์ถัดมาคณะกรรมการนโยบายการเงินลดดอกเบี้ยปั๊บเลย พอกุมภาพันธ์หกแปดตัวเลขเศรษฐกิจออกมาให้เห็นแล้วว่าโครงการเงินแจกเงินหมื่นเป็นกระสุนด้าน กระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้ คณะกรรมการนโยบายการเงินก็ลดดอกเบี้ยอีกยี่สิบห้าสตางค์ค่ะและด้วยฝีมือการบริหารเศรษฐกิจของนายกทั้งคู่ที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยปลุกไม่ฟื้นหลับไม่ตื่นขนาดนี้ดิฉันคิดว่าดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงอยู่อีกไม่ไกลแน่นอนค่ะ
มีเรื่องของ Digital Wallet นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายเรือธงของรัฐบาลค่ะแต่ก็แน่นอนค่ะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าเรือธงอันนี้นะคะก็ลำนี้ก็กำลังเผชิญมรสุมการคัดค้านจากหลายองค์กรนะคะซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลรับฟัง นะคะความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้เป็นประโยชน์นะคะก็รับฟังแล้วก็สิ่งที่เป็นนโยบายใหม่ๆที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะจริงๆเราก็คุ้นชินกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ริเริ่มอะไรใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ยาวนานขึ้นเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายดีๆ ในอดีตนะคะที่นำกลับมาใช้ใหม่นะคะก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะคะเราก็ไม่ได้อยากจะเอาขึ้นมาเพื่อจะเป็นการรำลึกความหลังหรืออะไรนะคะอย่างซึ่ง Digital Wallet ของเรานะคะเราก็พยายามประคับประคองอย่างดีนะคะเพื่อที่จะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าเป้าหมายของเราคือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสองรอบแรกเราก็จำเป็นจะต้องแจกเป็นเงินสดนะคะแม้จะว่าถูกมองว่าไม่ตรงปกนะคะแต่ว่ายืนยันว่าตรงเป้าแน่นอนนะคะ ตามข้อมูลตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะที่ทางท่านรัฐมนตรีก็ได้ พูดไปแล้วนะคะก็หลายรอบนะคะก็มีการพูดเรื่องเศรษฐกิจดีขึ้นยังไงเป็นองค์ประกอบยังไงในการทำให้ เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศดีขึ้นนะคะ ในส่วนของรอบที่สามซึ่งกำลังจะมาถึงแล้วนะคะก็จะเป็น Digital Wallet แบบเต็มรูปแบบอันนี้ก็มีการพัฒนาระบบนะคะก็เดี๋ยวจะมีการการลองการใช้อะไรให้ให้ถูกต้องรัดกุมอย่างดีนะคะเราก็จะมีการเริ่มต้นจากเยาวชนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีค่ะ ซึ่งมีพลังในการบริโภคนะคะแล้วก็มีความตื่นตัวทางเทคโนโลยีค่ะเรียนรู้รวดเร็วนะคะก็จะเป็นกำลังสำคัญในการเรียนรู้ระบบต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็อีกหลายๆคนในบ้านด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป้าหมายระยะยาวของนโยบายนี้นะคะก็คือการยกระดับสังคมไทยเป็นสังคมดิจิทัลค่ะซึ่งดิฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าภายในหนึ่งวาระของรัฐบาลนี้นะคะจะเกิดผลเป็นรูปธรรมนะคะปกก็ตรงเป้า